ปัณณศาลังยังบรรณศาลาชาเปตวาให้ไหม้แล้วปลาโตหนีไปแล้วอิติดังนี้อัฏฐะครั้งนั้นภิกขุอันว่าภิกษุเอโกรูปหนึ่งนิคมิตวาออกไปแล้วราชคหาจากเมืองชื่อว่าราชคฤห์อปรภาเคในการอันเป็นส่วนอื่นอีกทัตุกาโมเป็นผู้ใคร่เพื่อนเฝ้าสัทธารังซึ่งพระศาสดาหุตวาเป็นคาสวาไปแล้วเจตวนางสู่พระเจตวันวันทิตวาถวายบังคมแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดานี่คือพุทโธนะครับสัทธารังปฏิสันถารังกัตวาพุทโธผู้อันพระศาสดาทรงกระทำแล้วซึ่งปฏิสันฐานตรัสถามแล้วว่าตวากันว่าเธออาคโตเป็นผู้มาแล้วกุโตฐานโตแต่ที่ไหนอสิย่อมเป็นอิติดังนี้อาหะกราบทูลว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอาหังกันว่าข้าพระองค์อาคโตเป็นผู้มาแล้วราชคหโตจากเมืองชื่อว่าราชคฤห์อัมหิย่อมเป็นอิติดังนี้สถานว่าพระศาสดาปุจฉิตรัสถามแล้วว่าประโยคที่มีคำนียังอยู่จะต้องเติมบาลีว่าสรีระยันตังแล้วก็จตุจักกังแล้วก็นวทวารังเข้ามานะครับสรีระยันตังอันว่ายนคือสรีระจตุจักกังมีจักสีนวทวารังมีทวารเก้ามหากัสสปะสะอันพระมหากัสสปะปุตตสะผู้เป็นบุตรมะมะของเราคมณียังพึงอดทนได้หรืออิติดังนี้โสภิกขุอันว่าภิกษุนั้นอาหะกราบทูลว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญสรีระยันตังอันว่ายนคือสรีระจตุจักกังมีจักสีนวทวารังอันมีทวารเก้าเตนะเถเรนะอันพระเถระนั้นคมณียังพึงอดทนได้ปณะแต่ว่าสัตธิวิหาริโกอันว่าสัตธิวิหาริกอัสสะเถระสะของพระเถระนั้นเอโกรูปหนึ่งกุจิตวาโกรธแล้วโอวาทามเตนะด้วยเหตุสักว่าโอวาทปัณณศาลังยังบรรณศาลาชาเปตวาให้ไหม้แล้วปลาตูหนีไปแล้วอิติดังนี้สัทธาอันว่าพระศาสดาวัตวาตรัสแล้วว่าโสภิกขุอันว่าภิกษุนั้นสุตวาฟังแล้วโอวาทังซึ่งโอวาทกุชติย่อมโกรธอิธานิเอวะในการนี้นั่นเทียวนะหาไม่ได้โสภิกขุอันว่าภิกษุนั้นกุจิเอวะโกรธแล้วนั่นเทียวปุเพปิแม้ในการก่อนจาหนึ่งโสภิกขุอันว่าภิกษุนั้นทูเสติย่อมประทุษร้ายกุติงซึ่งกุดีอิธานิเอวะในการนี้นั่นเทียวนะหาไม่ได้โสภิกขุอันว่าภิกษุนั้นทูเสสิเอวะประทุษร้ายแล้วนั่นเทียวปุเพปิแม้ในการก่อนอิติดังนี้อาริทรงนำมาแล้วอตีตังซึ่งเรื่องอันเป็นไปล่วงแล้วว่าอตีเตในการอันเป็นไปล่วงแล้วพระมทัตเตครั้นเมื่อพระเจ้าพรหมทัตปุคลังทรงยังบุคคลกาเรนเตให้กระทำอยู่ราชังซึ่งความเป็นแห่งพระราชาพาราณสียังในเมืองชื่อว่าพาราณสีสิงคิละสกุโน อันว่านกขมิ้นเอโกตัวหนึ่งกัตวากระทำแล้วกุลาวกังซึ่งรังวสิอยู่แล้วหิมวันตัปปเทเสในประเทศแห่งป่าหิมพานต์อัฏฐะครั้งนั้นเอกทิวสังในวันหนึ่งเทเวครั้นเมื่อฝนวัดสันเตตกอยู่มะกะโตอันว่าลิงเอโกตัวหนึ่งกัมปมาโนสันอยู่สีเตนะด้วยความหนาวอคะมาติได้ไปแล้วตังประเทสังสู่ประเทศนั้นสิงคิโลอันว่านกขมิ้นทิศวาเห็นแล้วตังมักกะตังซึ่งลิงนั้นอาหะกล่าวแล้วคาถังซึ่งคาถาว่าวานระแน่วานอนสีสังจะอันว่าศีรษะด้วยหัตถปาทาจะอันว่ามือและเท้าทั้งหลายด้วยเตของท่านอัตถิมีอยู่มนุษย์สัสสะศีสะหัตถปาทาอิวะเอวะตัวนี้คืออิวะนะครับเพียงดังอันว่าศีรษะและมือและเท้าทั้งหลายของมนุษย์อัฏฐภาเวครั้นเมื่อความเป็นอย่างนั้นสันเตมีอยู่อาคารังอันว่าเรือนเตของท่านนาวิจติย่อมไม่มีเกนุวันเนนะเพราะเหตุอะไรหนออิติดังนี้มักกะโตอันว่าลิงจินเตตวาคิดแล้วว่าหัตถปาทาอันว่ามือและเท้าทั้งหลายเมของเราอัตถิมีอยู่กินจาปิแม้โดยแท้ปณะถึงอย่างนั้นอาหารกันว่าเราวิจาได้ตวาใคร่ครวญแล้วปัญญายะด้วยปัญญายายะใดกระไรยังพึงกระทำอาคารังซึ่งเรือนสาปัญญาอันว่าปัญญานั้นเมของเรานัตถิย่อมไม่มีอิติดังนี้ปกาเสตุกาโมเป็นผู้ใคร่เพื่ออันประกาศตั้งอัตถังซึ่งเนื้อความนั้นอุตวาเป็นอาหะกล่าวแล้วอิมังคาถังซึ่งคาถานี้ว่าสิงคิละแน่นกขมิ้นสีสังจะอันว่าศีรษะด้วยหัตถปาทาจะอันว่ามือและเท้าทั้งหลายด้วยเมของเราอัตถิมีอยู่มนุสสะศีสะหัตถปาทาอิวะเพียงดังอันว่าศีรษะและมือและเท้าทั้งหลายของมนุษย์บัณฑิตาว่าบัณฑิตทั้งหลายอาหุกล่าวแล้วว่ายาตัดบทเป็นยาบวกอาหุนะครับยาปัญญาอันว่าปัญญาใดเศรษฐาเป็นธรรมชาติประเสริฐที่สุดมนุษย์เสสุในมนุษย์ทั้งหลายโหติย่อมเป็นอิติดังนี้สาปัญญาอันว่าปัญญานั้นเมของเรานวิจติย่อมไม่มีอิติดังนี้อะทะครั้งนั้นสิงคิโลอันว่านกขมิ้นคระหันโตเมื่อติเตียนนางมักกะตังซึ่งลิงนั้นว่าคารวาโสอันว่าการอยู่ครองซึ่งเรือนอิชิตติจากสำเร็จตวะแก่ท่านเอวรูปัสสะผู้มีอย่างนี้เป็นรูปกระถังอย่างไรอิติดังนี้อาหะกล่าวแล้วคาถาทวยังซึ่งหมวดสองแห่งคาถาอิมังนี้ว่าสุขภาโวอันว่าความเป็นแห่งความสุขอวิจติย่อมไม่มีปุคลสะแก่บุคคลอนวัติตะจิตตสะผู้มีจิตอันไม่ตั้งลงแล้วละหุจิตตัสสะผู้มีจิตเบาทุพพิโด ผู้มีอันประทุษร้ายต่อมิตรเป็นปกตินิจจังอัตถุวศีลสะผู้มีอันไม่ยั่งยืนเป็นปกติหนึ่งนิดกาปิแน่ลิงตะวางกันว่าท่านโสนั้นกรสุจงกระทำอานุภาวังซึ่งอานุภาพวีติวัตสุจงเป็นไปล่วงวิเศษสีลิยังซึ่งความเป็นแห่งปกติกรสุจงกระทำกุติกังซึ่งกระท่อมสีตวาตะปริตตานังอันเป็นเครื่องป้องกันซึ่งความหนาวและลมอิติดังนี้มะกะโตอันว่าลิงจินเตตวาคิดแล้วว่าอายังสิงคิโลอันว่านกขมิ้นนี้กโรติย่อมกระทำมังซึ่งเราอนวัติตะจิตตังให้เป็นผู้มีจิตอันไม่ตั้งแล้วละหุจิตตังให้เป็นผู้มีจิตเบามิตตะทุพพิงให้เป็นผู้มีอันประทุษร้ายต่อมิตรเป็นปกติอัตถุวสีลังให้เป็นผู้มีอันไม่ยั่งยืนเป็นปกติอิทานิในการนี้อาหารนั้นว่าเราทัตเตสามิจักแสดงทุพพิภาวังซึ่งความที่แห่งเราเป็นผู้มีอันประทุษร้ายต่อมิตรเป็นปกติอัสสะสิงคิลัสสะแก่ลิงนั้นอิติดังนี้วิทังเสตวาขยี้แล้วกุลาวกังซึ่งรังวิปปกิริเรียลายแล้วสกุโนอันว่านกตัสมิงมะกะเตครั้นเมื่อลิงนั้นกุลาวกังคันหันเตเอวะจับอยู่ซึ่งรังนั่นเทียวนิคมิตวาปลายิบินออกไปแล้วปัสเสนะโดยข้างเอเกนะข้างหนึ่งอิติดังนี้จบนิทานตรงนี้นะครับจึงมีอิติศัพท์เข้ามาสัทธานว่าพระศาสดาอาริตวาครั้นทรงนำมาแล้วอิมังธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนานี้ชาตกังทรงยังชาดกสโมทาเนสิให้ตั้งลงพร้อมแล้วว่ามะกะโตนว่าลิงตะทาในการนั้นกุติทูสกะภิกขุเป็นภิกษุผู้ประทุษร้ายซึ่งกุฏิอโหสิได้เป็นแล้วเอตระหิในการนี้สิงคิละสกุโนอันว่านกขมิ้นตะทาในการนั้นกัสสโปเป็นกัสสปะอโหสิได้เป็นแล้วเอตระหิในการนี้อิติดังนี้ชาตกังสโมทาเนตวาครั้นทรงยังชาดกให้ตั้งลงพร้อมแล้ววัตวาตรัสแล้วว่าภิกเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายโสภิกขุอันว่าภิกษุนั้นกุจิตวาโกรธแล้วโอวาเท ในพระโอวาททูเสติย่อมประทุษร้ายกุติงซึ่งกุดีเอวังอย่างนี้อิทานิเอวะในการนี้นั่นเทียวนะหาไม่ได้โสภิกขุอันว่าภิกษุนั้นกุจิตวาโกรธแล้วโอวาเท ในพระโอวาททูเสสิประทุษร้ายแล้วกุติงซึ่งกุดีปุเพปิแม้ในการก่อนนิวาโสอันว่าการอยู่อาศัยกัสสปัสสะแห่งกัสสปะปุตตสะผู้เป็นบุตรบมะของเราเอกะกัสสะเอวะผู้ผู้เดียวนั่นเทียวไสโย เป็นอาการประเสริฐกว่าวัสนะโตกว่าการเป็นอยู่สัตถิงกับพาเลนะด้วยคนพาลเอวรูเปนะผู้มีอย่างนี้เป็นรูปโหติย่อมเป็นอิติดังนี้อาหะตรัสแล้วคาถังซึ่งพระคาถาอิมังนี้ว่าเจหากว่าปุคโลอันว่าบุคคลจะรังเที่ยวไปอยู่ณอธิคัจฉยะไม่พึงถึงทัพสหายังซึ่งสหายไสยังผู้ประเสริฐกว่าสติสังผู้เช่นกับคุณเนนะด้วยคุณอัตโนของตนไสปุคโลอันว่าบุคคลกายิราพึงกระทำเอกจริยังซึ่งการเที่ยวไปแห่งบุคคลคนเดียวทละหังให้มั่นหิเพราะว่าสหายตาอันว่าคุณเครื่องความเป็นแห่งสหายนัตถิย่อมไม่มีพาเลในเพราะชนพาลอิติดังนี้จาโรอันว่าการเที่ยวไปมนสาด้วยใจ อัคเหตวาไม่ถือเอาอิริยาปถจารังซึ่งการเที่ยวไปด้วยอิริยาบถบัณฑิเตนะอันบัณฑิตเวทิตโพพึงทราบตัทธะปเทสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาปะเทในบทว่าจะรังอิติดังนี้อัตโถอันว่าอธิบายว่าปริเยสันโตแสวงหาอยู่กัลยาณมิตรตังซึ่งกัลยาณมิตรอิติดังนี้อัตโถว่าอาจว่าเจหากว่าปุคโลอันว่าบุคคลณละภัยยะไม่พึงได้สหายังซึ่งสหายอธิกตรังวาผู้ยิ่งกว่าหรือสทิสังวาหรือว่าผู้เช่นกับศีลสมาธิปัญญาคุณเนหิด้วยคุณคือศีลและสมาธิและปัญญาทั้งหลายอัตโนของตนอิติดังนี้คาถาปาทัสสะแห่งบาทแห่งพระคาถาว่าไสยังสัทธิสะมัตโนอิติดังนี้อัตโถอันว่าอาจว่าหิก็ปุคโลนว่าบุคคลละพะมาโนเมื่อได้เอเตสุสหายเกสุในสหายทั้งหลายเหล่านั้นหนาสหายกังซึ่งสหายไสยังผู้ประเสริฐกว่าวัตติย่อมเจริญศีลาทีหิด้วยคุณทั้งหลายมีศีลเป็นต้นละพะมาโนเมื่อได้สหายกังซึ่งสหายสทิสังผู้เช่นกับณปริหายติย่อมไม่เสื่อมรอบศีลาทีหิจากคุณทั้งหลายมีศีลเป็นต้นปณะแต่ว่าโสภุคโลนว่าบุคคลนั้นว่าสันโตอยู่อยู่เอกโตโดยความเป็นเดียวกันสัตทิงกับหีเนนะด้วยสหายผู้เลวกโรนโตกระทำอยู่สัมโภคะปริโภคังซึ่งการสมโภคและการบริโภคเอกโตโดยความเป็นเดียวกันปริหายติย่อมเสื่อมรอบศีลาติหิจากคุณทั้งหลายมีศีลเป็นต้นเตนะเพราะเหตุนั้นวจนางอันว่าพระดำรัสว่าบุคโลอันว่าบุคคลเอวรูโปผู้มีอย่างนี้เป็นรูปบัณฑิเตนะอันบัณฑิตณเสวิตัพโพ ไม่พึงเสพณปชิตัพโพไม่พึงคบณปยิรูปาสิตัพโพ ไม่พึงเข้าไปนั่งใกล้อัญญตระเว้นอนุทยายะแต่ความอินดูอัญญตระเว้นอนุกัมปายะแต่ความอนุเคราะห์อิติดังนี้ภควตาอันพระผู้มีพระภาคเจ้าวุตตังตรัสแล้วตัดสมาเพราะเหตุนั้นสเจท่าว่าบุคโลนว่าบุคคลปฏิจจะอาศัยแล้วการุญยังซึ่งความเป็นแห่งความกรุณาจินเตตวาคิดแล้วว่าอายังบุคโลอันว่าบุคคลนี้นิสายะอาศัยแล้วมังซึ่งเราวัฏทิตติจักเจริญศีลาทิหิด้วยคุณทั้งหลายมีศีลเป็นต้นอิติดังนี้อปัจจาสิงสันโตไม่หวังตอบอยู่ กินจิวัตถุซึ่งวัตถุอะไรอะไรตามหาปุคลาจากบุคคลนั้นสักโกติชื่อว่าย่อมอาจสังคันหิตุงเพื่ออันสงเคราะห์ตังบุคลังซึ่งบุคคลนั้นไซเอตังสังขหนังอันว่าการสงเคราะห์นั้นกุศลังเป็นความดีโหติย่อมเป็นอิติด้วยประการฉนี้อิเจตังตัดบทเป็นอิติบวกกับเอตังนะครับแปลงติเป็นตยะแปลงตยะเป็นจะจะเจหากว่าปุคโลนว่าบุคคลโนสโกติย่อมไม่อาจสังคานิตุงเพื่ออันสงเคราะห์ตังบุคลังซึ่งบุคคลนั้นไซปุคโลนว่าบุคคลกายราพึงกระทำเอกจริยังซึ่งการเที่ยวไปแห่งบุคคลคนเดียวทละหังให้มั่นกายราคือว่ากัตตวากระทำแล้วเอกีภาวังเอวะซึ่งความเป็นแห่งบุคคลเดียวนั่นเทียวทิรังให้มั่นเอกโกวะผู้ผู้เดียวเทียววิหารยะพึงอยู่สัพพิริยาปเถสุในอิริยาบถทั้งปวงทั้งหลายอิติดังนี้ปะทัสสะแห่งบทว่าเอกจริยังอิติดังนี้ ตรงนี้มีกิงกรณามาก็ขึ้นปุจฉามานะครับปุจฉานว่าอันถามว่าปุคโลนว่าบุคคลกะยิราพึงกระทำเอกะจริยังซึ่งการเที่ยวไปแห่งบุคคลคนเดียวทละหังให้มั่นกิงกรณาเพราะเหตุอะไรอิติดังนี้วิสัชนังอันว่าอันแก้ว่าหิเพราะว่าสหายตาอันว่าคุณเครื่องความเป็นแห่งสหายนัตถิย่อมไม่มีพาเลในเพราะชนพาลอิติดังนี้อัตโถอันว่าอธิบายว่าสหายตานามะจุลศีลังอันว่าจุลศีลมัชฌิมศีลังอันว่ามัชฌิมศีลมหาศีลังอันว่ามหาศีลทัสสะกถาวัตถุนี้อันว่ากถาวัตถุทั้งหลายสิบทูตังฆคุณาอันว่าธุดงคุณทั้งหลายเตระสะสิบสามวิปัสสนาคุณาอันว่าวิปัสสนาคุณทั้งหลายมัคคาอันว่ามัคทั้งหลายจัตตารโรสีพลานิอันว่าผลทั้งหลายจัตตาริสีวิชาอันว่าวิชาทั้งหลายติดโสสามอภิญญาอันว่าอภิญญาทั้งหลายฉะหกสหายตานามะชื่อว่าคุณเครื่องความเป็นแห่งสหายสหายตาคุโนอันว่าคุณเครื่องความเป็นแห่งสหายอาอย่างนี้นัตถิย่อมไม่มีนิสายะเพราะอาศัยพาลังซึ่งคนพาลอิติดังนี้บัณฑิเตนะอันบัณฑิตเวทิตโพพึงทราบเทศนาวสาเนในการเป็นที่สุดลงแห่งเทศนา อาคันตุกะภิกขุอันว่าภิกษุผู้จรมาปัตโตบรรลุแล้วโสตาปฏิพลังซึ่งโสดาปฏิผลชนานว่าชนทั้งหลายพหูมากอันเยปิแม้เหล่าอื่นบาปุนิงสุบรรลุแล้วอริยผลานิซึ่งอริยผลทั้งหลายโสตาปฏิผลาทีนี้มีโสดาปฏิผลเป็นต้นเทศนานว่าเทศนาสาธิกาเป็นเทศนาเป็นไปกับด้วยวาจามีประโยชน์อโหสิได้มีแล้วมหาชนะสะแก่มหาชนอิติดังนี้แลมหากัสสปะเถรัสสะสัทธิวิหาริกะวัตถุอันว่าเรื่องแห่งสัทธิวิหาริกของพระเถระชื่อว่ามหากัสสปะ นิธิตัง จบแล้ว